โอเคครับ เมนูถัดมานะฮะ เห็นเขาบอกว่าเป็น minced duck นะครับ หรือว่าเนื้อเป็ดบด <coughs> ขอโทษทีสำลักอุเมโช เนื้อเป็ดบดนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู เป็นเหมือน ซุปซุป Thank you โอเคอันนี้จะมีความแบบซุปๆแล้วนะฮะ ขอซุปก่อนแล้วกันนะ อืมละมุนอีกแล้ว โอ้ทำมาดีอีกแล้ว texture คือคล้ายๆน้ำราดหน้าอีกแล้วนะครับ มันก็จะ เค็มๆข้นๆนะครับ รสชาติจะเค็มๆ อืมอร่อย อ่ะผักข้างๆเนี่ยนัทคิดว่าเป็นหัวไชเท้าเดี๋ยวขอกินก่อน อืม นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปแตะเนื้อเป็ดเลยนะครับ หัวไชเท้านี่คือ ตุ๋นในแบบซุป ที่มันแบบเข้าเนื้อ ข้างในนี่คือกัดไปมีรสชาติแบบ หอมเค็มอร่อยเลยครับ เนื้อเป็ดนะฮะเนื้อเป็ด เขาเป็นเนื้อเป็ดบดก้อนนะครับ มันจะประมาณเหมือนกับ ลูกชิ้น เนื้อเป็ดนะฮะ เดี๋ยวลองดู อืมดีว่ะ เอาเฉพาะ texture ก่อนนะครับ ใครที่เคยกินแบบต้มจืด เต้าหู้ที่ใส่เป็นหมูบด ก้อนๆอ่ะ ปั้นๆเป็นกลมๆอ่ะ อันนี้ texture เหมือนกันเลยนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่ารสชาติมันจะเป็นรสชาติของเป็ด ไม่เคยกินเป็ดบดทำเป็นก้อนอย่างนี้มาก่อนนะฮะ อันนี้เป็นครั้งแรก อร่อยมาก นัทก็เคยทำเองเหมือนกันนะไอ้ที่มันเป็นต้มจืดเต้าหู้ใส่ไอ้เนื้อบดหมูบด ก้อนๆเนี่ยโยนลงไปหม้อใช่ป่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำนุ่มแล้วอ่ะ อันเนี้ยเขาทำนุ่มกว่านะครับ นุ่มแบบนุ่มเลยแล้วปรุงมาดีมาก ดีอร่อย สุดยอด